มันเป็นสิ่งซึ่งทำเงินมากทำเงินมากขนาดแบบขายดิบขายดี
คล้ายปลาร้าหน่อย
พอแป๊บหนึ่งมันต้องมีกฎหมายละแม็กซ์มิลเลอร์เนี่ย ตอนที่เขาเริ่มทำอะครับก็มีคนดูเขาไม่เยอะ
อืมอืม
แต่จุดเปลี่ยนของความโด่งดังของ ตาคนที่เป็นเชฟทำเมนูประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือตอนที่เขาหยิบเรื่องของน้ำปลาโรมันมาพูด
เอาตาแม็ก
ก็คือ
อ่า
การัม
garum
ใช่
การัมอืม
อ่า garum garum เนี่ยพอพูดถึงโรมันเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มาก
Garum
เพราะว่าแบบคนยุโรปเองในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้มีสารให้ความเค็ม
เป็นพื้นฐาน
ที่มันมี base มาจากปลาหมักแบบ ในยุคสมัยโรมัน
แบบ
ซึ่งในยุคสมัยโรมันเนี่ย
การุมอีกแล้วอืม
ไอการผลิต garum garum แล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ liquamen มันแบบข้นกับแบบแบบใสเนี่ย
นี่กว่าอ่านี่ความ
อืม
มันเป็นสิ่งซึ่งทำเงินมากทำเงินมากขนาดแบบขายดิบขายดี
คล้ายปลาร้าหน่อย
พอแป๊บหนึ่งมันต้องมีกฎหมายละเพราะมันเหม็น เพราะเขาเล่นหมักแบบเปิดฝา
อืมใช่
แล้วก็แบบมีพระอาทิตย์ส่อง
<laughs>
ใช่
มากลิ่นก็คงแบบสุดๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็น่าสนใจแล้วเมนูในเล่มนี้มันจะมีเมนูแปลกๆที่เอาไอตัวน้ำปลาโรมันมาใช้ในการปรุงของง่ายๆ ตอนที่เขาทำเนี่ยสูตรอาหารประวัติทำให้มันเกิด แต่สิ่งที่คนแบบลุ้นมากก็คือเขาบอกว่าในทุกๆ episode ที่เขาทำเนี่ย ตอนที่ผู้ชมลุ้นที่สุดก็คือตอนที่ตาคนนี้แม็กซ์มิลเลอร์เนี่ยชิมสด ว่าสุดท้ายมันกินได้ไหม
กินได้ไหม